ครับ สวัสดีครับ วันนี้พูดถึงเรื่องการสร้างแบบงบประหยัดและประหยัดงบนะครับ คือเป็นงานแบบบ้านๆนะครับ คือหัวข้อที่สำคัญก็จะมีอยู่ประมาณสองหัวข้อ เอาสั้นๆแล้วกันนะครับผม ก็คือ งานของผมเองผมจะสร้างอยู่ที่อุดรธานีนะครับ วิธีการสร้างบ้านประหยัดงบมากที่สุดนะครับ ก็คืองานใช้เสาสำเร็จรูปนะครับผมนะครับ จะประหยัดกว่างานเสาหล่อนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่ผมจะพูดถึงก็คือเป็นงานแบบเสาหล่อคานหล่อในที่ แต่ว่าเราจะ save งบยังไงลงได้บางส่วนนะครับผมก็คืออย่างนี้ นะครับ คือหลังเนี้ยนะผมก็ไม่ถือว่า save นะครับ เพราะว่าขนาดห้องเนี่ยจะเอาสี่คูณสี่เมตร แต่ว่าสิ่งที่เราจะ save ได้ก็คือขนาดของความกว้างของห้อง อย่าให้เกินสามเมตรยี่สิบเซนนะผมประมาณนี้นะครับสามเมตรยี่สิบ สามเมตรสามสิบ ไม่เกินสามเมตรห้าสิบเต็มที่ แต่เอาง่ายๆเลยเอา safe ที่สุดสามเมตรคูณสามเมตรยี่สิบคูณสามเมตรยี่สิบนะครับ ต่อห้องหนึ่งนะครับผม อย่างห้องนอนสองห้องอย่างนี้นะครับ หน้ากว้างของบ้านสองล็อกอย่างนี้ก็เอาช่องละสามเมตรยี่สิบแล้วกันนะครับผม คือบางท่านที่เขาสร้างได้แบบงบประหยัดนะครับ ราคาก็สักหก ห้าหกแสนเนี่ย เพราะว่าความกว้างของเขาเนี่ยห้องหนึ่งเนี่ยสามเมตรคูณสามเมตรเอง แต่เราเอาสามเมตรยี่สิบนะครับ แต่เป็นโครงสร้างเสาหล่อนะครับ สิ่งที่เราไม่ควร save นะครับ ก็คือเรื่องไม่ควรประหยัดมากนะครับ เรื่องโครงสร้างฐานราก ที่เราเอาลงไปใต้ดินถ้าเป็นงานเสาหล่อนะครับผม คือต้องขุดถึงดินเก่าแล้วก็เรื่องฐานเนี่ยก็ควรจะความกว้างเนี่ยอยู่สักเมตรคูณเมตรเลยนะครับ เพื่อให้แข็งแรงแล้วเราก็มา save เรื่องขนาดความกว้างของห้องเอานะครับ ตัวนี้จะช่วยเราประหยัดงบได้เยอะเลยนะครับผม แล้วก็ความสูงของตัวพื้นนะครับผม คือถ้าเราอยากได้ความสูงมากๆ เราก็ใช้วิธีพูนดินเอานะครับ คือพูนดินขึ้น แล้วคานอย่างตัวหลังเนี้ย ผมทำอยู่ที่ขนาด สี่สิบ ความสูง สี่สิบ เซน เราก็ทำเอาสัก สามสิบ เซนก็ได้ แต่เป็นเหล็ก สิบสอง มิลเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ผมก็พึงถึงความแข็งแรงอีกนิดนึง คือบางท่านอาจจะใช้เหล็กเก้าไปเลย แต่ผมว่ามันมันอ่อนไปนะครับ คือมันไม่แข็งแรงนะครับ เอาสักเหล็ก สิบสอง แล้วกันเรื่องโครงสร้าง แล้วเราก็ไป save เรื่องขนาดของห้อง เราก็จะได้บ้านที่แข็งแรง เพราะว่า เราพูนดินให้สูงเที่ยวหน้า เราอยากต่อเติมเราก็ทำได้ เราก็สามารถต่อด้านข้างได้นะครับผมนะครับ ด้านข้างด้านหลังได้คือบ้านทรงนี้ เราให้พออยู่ก่อน ถ้าเราจะ save งบประหยัดงบ ยังไงเราต้อง ไม่ได้ไม่ได้สิ่งที่ไม่ได้วัสดุที่มาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่การทำงานของช่างนะครับผมคือเป็นงานบ้านๆนะครับผมนะครับ อย่างหลังนี้นะครับใช้เหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่งทั้งหมดเลยนะครับผม ซึ่งขนาดความกว้างของห้องเนี่ยอยู่ที่ไม่เกินสามเมตรยี่สิบนะครับ มันก็สามารถทำได้แต่เราก็ไปถักเหล็กเสริมเอานะครับผมนะครับ ซึ่งมันก็จะช่วย save งบเราส่วนนี้ส่วนนี้ลงไปได้บ้างนะครับ อันนี้พูดถึงว่าท่านที่กำลังจะสร้างบ้านแบบงบประหยัดแบบประหยัดงบนะครับ คือเรื่องขนาดของห้องนี่สำคัญมากนะครับ ขนาดของพื้นที่นะครับผม แล้วก็ความสูงของบ้านนะครับ นะครับ อันนี้ก็พึงคำนึงถึงก่อนนะครับ ก็คือ เรื่องงานแบบบ้านๆนะครับผมนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เบื้องต้นก็อยู่ประมาณนี้ แต่ว่าอย่างอื่นมันมี save อีกหลายอย่างนะครับ วันหน้าค่อยคุยกันนะครับผม โอเคนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ